นี่ครับผมสำหรับ สายบ่วงแล้วผมเช้านี้ครับตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเลยครับผมนี่อันชับอันชับ นี่โหใหญ่ด้วย อ๋อนี่
จะขาดแล้ว
ไปเร็วตี
ขาดแล้ว
จะขาดแล้วนะ โหใหญ่ยิ่งหายเลย
ยังไปสองเส้น
แต่ช้าอีกหน่อยแล้วอดนะครับผมนี่ ถ้าช้าอีกนิดเดียวครับเรียบร้อยโอ้ <laughs> ไงนะหมอดูหนูก็โดดหายจ้อยแก ก็สวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับพรานไนท์ คนเดินป่านะครับผมนี่อยู่กับผานแนวนะผม <laughs> ดักบ่วงกันนะผมนี่ เตรียมอาวุธมาแน่นตึบเลยครับผมแต่ยังไม่มีที่ดักครับ <laughs> หาเดินใส่กันเล่นๆนะครับผม เนี่ย ไม่รู้จะมีหนูหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับเนี่ย ไปเดี๋ยวถ้ามีที่ดักตรงไหนเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะผม แนวแกกำลังสำรวจพื้นที่นะผม เจอแล้วครับผมคุยมันเริ่มแล้วครับผม <laughs> นี่นะ ไหนครับผมเดี๋ยวขออนุญาตใส่กันนะผมพี่แนวดักไปคันแล้วครับเนี่ย นี่เป็นสายงานบ่วงนะครับผม ใส่จะต้องถอยทับก่อนนะครับผม <laughs> โอ้ยใส่กำลังทางกำลังสวยเลยครับผมเนี่ยทางกำลังสวยแล้วผม แต่ฝนมาครับมืดตึบเลยครับผมโน่น <laughs> ไม่ไหวแล้วผมเดี๋ยวถอยทับกันฮะก็หลังจากที่ ฝนหยุดตกนะครับผม <laughs> เมื่อกี้ดักกันกลางสายฝนแล้วก็ผมนะ ได้มาเป็นแนวกันน้องมาก่อนนะครับผม นู่นพี่เหนียวไปตรงกอกล้วยแล้วนะครับผมอันนี้เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะผมเนี่ย ทาง สักคันนะครับผมโอ้ย <laughs> ฝนตกเลยครับผมกองเกิงฟ้าแล้วผมมองเห็นหรือเปล่าเนี่ย นี่ครับผม หนูท้องขาวนะครับผมมันหาทางง่ายมากอะไรมากนะผมเนี่ย ดูนะผม ก็ต้องบอกเลยเป็นหนูที่ดักง่ายที่สุดในโลกแล้วผม นี่ฮะหนูท้องขาว ดูลักษณะบ่วงของผมเนี่ยวาง ปั๊บเนี่ย ดูฮะผมจะวาง ไม่ได้ติดพื้นนะผมสูงๆนะผม โอกาสรอดยากผมตัวนี้บอกเลยตาย <laughs> เดี๋ยวเช้ามาลุ้นกันนะครับผม กับงานบ่วงนะครับผม นี่ สภาพหมาย ไปครับเดี๋ยวลุยไปดักกันต่อแล้วดักหมดนี่ก็พอแล้วครับผม ฝนยังไม่หยุดตกเลยครับเนี่ย ก็ดักไม่หมดนะครับผม <laughs> พอแล้วครับผม นี่บ่วง ก็สวัสดีตอนเช้านะครับผมไปแล้วเดี๋ยวพาไปยามบ่วงกันนะครับผม <laughs> ใส่ไปเมื่อวานครับผมฝนตกก็ จะโดนหรือเปล่าไม่รู้ครับ เปียกหมดครับผมเนี่ย ไปครับเดี๋ยวไป ลุ้นด้วยกันนะครับผมเมื่อวานไม่ได้ถ่ายอะไรให้ดูว่าโหฝนตกแหลกตกหนักมากครับผมว่านี่ จะได้สัก10 ตัวเปล่าครับ เป็นหนูท้องขาวนะผม ใส่ไว้ นั่นมาพี่แนวสองคนนะครับผม พี่แนวปักไปทิวนี้นะผม โดนไหม ฮะ <laughs> ไม่เด้งเลยเลย ชนอยู่ไหม มีชนอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมไปดูเส้นนู้นนะหน่อย เด้งนะครับผมโอ้โห ไม่โดนนะครับ นี่ใหม่กิ๊กเลยทาง หนู พลาดนะครับผมหลังแรก ยาว ฮะ โดนไหม ติดป่ะ ดูอะไร ดูพี่เดาไหนเอาช่วยดูเลยดิ เอาแล้วครับผม นู่นนะฮะ มาแล้วมาแล้วครับของผมก็ติดนะเนี่ย ดินอยู่นะครับเมื่อกี้เนี่ย นี่ครับยาวันยวบยวบยวบนี่ไม่รู้อะไรครับเนี่ย ดูครับผม นี่ฮะนี่ฮะ นี่ฮะ อ้าวเรียบร้อยครับผมหนึ่งตัวโดนนะ กี่ตัวแล้วล่ะ ผมพี่เดียวติดอีกแล้วครับผม นี่ครับผมมาแล้วครับ อันชับอันชับ นี่โหใหญ่ด้วย นี่ครับผม <laughs> ตัวยังใหญ่นะครับผม นี่เพิ่งดูแค่3หลังอย่างเงี้ยเนี่ย แต่ขออนุญาต ปิดคลิปก่อนนะครับผม โดนนี่อีกตัวนะครับผมนี่ <laughs> หมอบผมหมอบ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาต ปลดนะครับผมนี่ขันนี่ก็ผุมอดกินหมดแล้วครับเนี่ย นี่ฮะ ขออนุญาต ปลดนิดนึงฮะนี่ครับรูใหม่กิ๊กเลยครับผมเมื่อวานนี้ ฝนมันตกนะผมมันชะล่องทางหาไม่เจอเลยครับผม อันนี้ขาดเลยครับผม <laughs> นี่ติดเลยครับผมเนี่ยดูลวดเลยผมลวดขาดเลยอะไรหลังนี้ นี่ฮะ <laughs> นี่รูยังสวยเลยครับเนี่ย เข้ารูเลยผม เข้ารู ยังไม่ได้ตายนะผมเดี๋ยวขออนุญาต แกะบนพิชีพก่อนนะครับผมเนี่ย เละหมดครับผมเนี่ยดู ฝนมันตกก็ผมแย่หมดแล้วเนี่ย นี่ครับผมดิ้นดิ้น ขาดแปะ
เอ๊ะ
<laughs> ขาดไปสามหลังเลยครับผมเลือดพี่แนว ไปข้างหลังวะข้างหลังมีไหม
เนี่ยดักโน้น
ข้างบนนั่นนะ ไปครับเดี๋ยวพี่แนวไปนู่นนะ
ตาย
โดนนะ โดนนู่นตัวครับผม โอ้ยใหญ่เนี่ย เบิ่มเลยนะ
คนละตัว
ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้มันตั้งหลักอยู่มันใช่ไงนะ ตัวยังใหญ่แล้วผมตัวนี้ นี่ฮะ ห้อยดอกแดกดอกแดกดอกแดกอยู่แล้วตัวนั้นไปไหนวะ
โดนอะไรมากัดพี่ รอยนี้หมาว่า
ใช่เลย
มากัดต้นไม้หักเลย
ใส่บ่วงใส่บ่วง
มันอันนั้น
ทิ้งรถเสียนะ แต่ปากกาตายก็พันรัดขนาดนี้นะ <laughs> จัดอีกหนึ่งนะครับผม
ใหญ่ด้วย
จัดมาอีกหนึ่งแต้ม เก็บเล็กผสมน้อยนะครับผม โหโหดว่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้แล้วช่วงนี้
ไม่ใช่แล้วก็ไว้ใจไม่ได้มือพังหมดเลยก็ <laughs> หนูกัด
เข้าโรงพยาบาลนอน
หนูกัดมือยังไม่หายเลยครับนะ <laughs> แต่ก่อนเป็นหมอหนูคว้ามับคว้ามับคว้ามับหนูกัดปั๊บ หมดแล้วตรงเนี้ย
2 คัน นั่นคันหนึ่ง
สองคันสองตัวนะครับผมไหน
วิ่ง
ลั่นนะเฮ้ยเด้งนะ โอ้ไม่โดนนะกัดยางขาด อุ้ย เป็นไงเฮ้ยมาไงนะ เฮ้ย แนว อ๋อนี่
โอ้จะขาดแล้วหางโอ้ย
แนวตีขาดแล้ว เออ จะขาดแล้วนะ โหใหญ่ยิ่งเลย
ยางเลยสองเส้น
แต่ช้าอีกหน่อยแล้วอดนะครับผมนี่ ถ้าช้าอีกนิดเดียวครับเรียบร้อยโอ้ ไงนะหมอดูหนูก็โดดหายจ้อยแก
เดี๋ยวดู
เป็นไงครับผมห้าหลัง ได้ตัวเดียว โอ้สาคุยซะเยอะนะผม ได้ตัวเดียว ตัวใหญ่นะผมเนี่ย โอ้โห ติดนะครับผมในคันนี้รอยเขากัดเนี่ยดินลวดขาดนะครับผม ไม่ได้ตัวแล้วเนี่ยคันนี้ โอ้โหนี่ขาดอกแล้วเนี่ย ขาดไปหลายคันนะครับผมเนี่ยเช้า โอ้โห ขาดเยอะ ก็ ยังไม่หมดนะครับผมเดี๋ยวไปดูตรงนู้นอีก ดักไว้จุดละหน่อยจุดละหน่อยนะผม <laughs> ฝนตกนะผมเมื่อวานนี้มองไม่เห็นทางเลยมันเนี่ยมาตอนเช้านี่โอ้โหทางวิ่งให้เป็นสายมานะผม ฝนมันตกมันชะทางหมดครับเมื่อวานนี้ นี่ครับผม บอกแล้วแนวเนี่ยติดจะติด <laughs> อย่างหา โหใหญ่ด้วยนะครับผม <laughs> ตัวมันเลอะเลยครับผม นี่ฮะ เป็นไงบอกแล้วยังไงก็โดนนะครับผม นี่ฮะยังไม่หมดนะครับผมยังเหลืออีกตรงนู้นอีก3หลังนะผมเดี๋ยวขับรถไปดูกันนะครับ นี่ครับ สวยจัดนะครับบอกเลย นี่ครับผมสำหรับ สายบ่วงนะผมเช้านี้ครับตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเลยครับผมนี่ ไปครับเดี๋ยวเหลือตรงนู้นอีก3คันนะครับผมเดี๋ยวขับรถไปดูกันนะฮะ กับพรานไนท์ คนเดินป่านะผม ตรงนี้มี3-4หลังนะผมหนักเลย ขาดนะครับผม เฮ้ย ไม่มีหนูนะผมลวดขาดครับ ครับ ก็นี่นะผมผลงาน เช้านี้นะผมดักทิ้งไว้แล้วก็พี่เหนียวนะผมนี่ครับ สายบ่วงสายบ่วงนะผมก็นี่นะผมกับพรานไนท์ คนเดินป่านะผมข้ามคืนนี้นะ ได้เดี๋ยวผม10 กว่าตัวแล้วเดี๋ยวนับไปดูไม่รู้กี่ตัวครับผม นี่ฮะผลงานสวยๆครับพอมีฝากครับดักทิ้งไว้นะผมเมื่อคืนนี้ ฝนมันตกนะฮะ ก็ยังได้กินกันอยู่นะผม ไปเดี๋ยวนับดูแล้วได้กี่ตัว นี่ฮะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ตัวนะผม นี่ฮะ เดี๋ยวพันเนี่ยบอกไม่ไหวครับโอกอากโอกอากเลยผม <laughs> อากาศไม่ค่อยดีเลยไปเจอกันใหม่โอกาสหน้านะผมนู่นไม้กันครับผมมืดตึบกับฝน คลิปนี้ก็ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ